อีตรงนี้มันประเดิมมันยุบมันยุบแล้วมันเป็นเบ้าแล้วไม่คล้ายต่างกับเป็นเพี้ยกระโดดลง ก็นึกว่ามันเอายาเพี้ยกระโดดมาฉีดแล้วมันก็ไม่หาย คราวนี้พอไปเอา ราเซียมาฉีดมันก็ฟื้นมาเนี่ยมันก็มีรวงแบบนี้เนี่ย เนี่ยมันก็มันมันฟื้นแล้วเนี่ยขนาดมันโทรมแล้วเนี่ยมันโทรมจัดแล้วก็มามันมันก็มาออกรวงใหม่ ในภายสิบห้าวันออกหมดเลย แล้วก็มาดูจุดใหญ่ที่ครั้งแรกมันเป็นแบบนี้เนี่ย ครั้งแรกมันจะเป็นอย่างนี้ นี่เลยเนี่ยเป็นเนี่ยเป็นเป็นลักษณะแบบนี้เลยมันจะเป็นเบ้าขนมครกเลยเนี่ย ก็เป็นเบ้าขนมครกแล้วมันจะอานจะเป็นนั่งเบ้าคล้ายๆใบสีส้มเป็นลาเป็นลาน้ำค้างแต่มันไม่ใช่ลาน้ำค้างมันจะเป็น เชื้อแบคทีเรียอีเนี่ยตัวเนี้ย ก็เลยใช้ราเซียเนี่ยมันก็ดีขึ้นแล้วมันก็เขียวขึ้นแล้วมันก็แตกกอใหม่เนี่ยเห็นไหมมันท้องก็มีเนี่ย เนี่ยเนี่ยท้องเนี่ยกำลังท้องจะออกเนี่ยเนี่ยกำลังจะออกเนี่ย กำลังจะออกใหม่แล้วก็ชุดนี้ก็เริ่มออกเนี่ย ถึงเม็ดจะไม่สมบูรณ์แต่มันก็ดีดีกว่าไม่ได้เลยเนี่ยถ้าเป็นเพี้ยกระโดดมันจะไม่ได้เลยแต่อีนี่เป็นลาเขาเรียกว่าลาหลุมแล้วก็เป็นโรคแอทแทก เนี่ย พอใช้ราเซียมาฉีดแล้วมันก็ดีขึ้นเนี่ยแล้วก็ฟื้นฟื้นมาทันใจในในภายสิบวันเนี่ย นึกก็ไม่ฟื้นแล้วประเดิมย่อยลงย่อยลงโอ้โหเน่าเน่าถึงโคนเลยคราวนี้มาฉีดนี่มันฟื้นวันฟื้นคืนเลยเนี่ย เป็นหมดทั้งอันเลยเนี่ยเป็นหมดเลยเนี่ย ถ้าพอฉีดแล้วมันก็เขียวอย่างเงี้ยมันออกดีเนี่ย ยอมรับว่ารักษาโรคนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยดีจังเลย ใคร ใครเป็นแบบประเภทแบบนี้ขอให้ลองทดลองดูกันละกันว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ลองดูก็ดูแปลงนี้กันละกันเป็นตัวอย่างว่ามัน มันเป็นอย่างเงี้ย ก็ใช้แล้วมันก็ดีสมใจนึกอะ ดีใจมากๆที่ว่าได้เป็น ที่ฟื้นข้าวฟื้นอย่างเงี้ยที่มันไม่ย่อยลงไปไง ตอนครั้งแรกอ่ะก็ฉีดไปได้ ตอนข้าวตั้งท้องน่ะตอนข้าวตั้งท้อง ก็นึกว่ามันไม่ได้แล้วก็นึกว่าเป็นเพี้ยกระโดดลงก็คิดว่าเพี้ยกระโดดลงมันจะไม่ได้ข้าวตั้งท้องใช่ไหมคราวนี้ พอฉีดเพี้ยกระโดดมันก็ไม่อยู่มันก็ย่อยลงใหญ่คราวนี้เอามาฉีด ครั้งแรกได้เจ็ดวัน เพี้ยกระโดดนะคราวนี้มาเอาราเซียฉีดอีกพอราเซียราเซียฉีดได้เจ็ดวันมันก็สลัดมันก็เริ่มมันก็เริ่มแข็งตัวขึ้นลำต้นแข็งแต่มันก็ไม่ย่อยมันก็ไม่เน่า แต่มันมันเริ่มแตกใบใหม่ แล้วมันก็มาออกเนี่ย ฉีดครั้งสองฉีดครั้งสองก็เนี่ยเพิ่งฉีดไปเมื่อวานนี้เองเนี่ย ฉีดเหมือนตลาดเกสรเนี่ย แก รู้สึกว่าดีดีมากๆเลยเนี่ย ยอมรับว่าราเซียนี่รักษาโรคนี้โรคแอตแทกเขาเรียกว่าโรคแอตแทก ดีมากๆเลย